สวัสดีครับผมก็มาพบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม ตอนนี้พ่อควานก็ พาน้องมาเที่ยวนะครับผมแต่จับแยกกันนะครับผม พาน้องมาเที่ยวแต่จับแยกกันนะครับผม ให้น้องแยกกันอยู่นะครับผม มาดู มาดูพฤติกรรมน้องนะครับผม ว่าแยกกันนะครับตอนนี้แยกกันแค่ประมาณนี้นะครับผม แยกกันแค่ประมาณนี้นะครับผม ว่าน้องจะเป็นอาการแบบไหนนะครับผม ดูดูหนูใบเตย หนูใบเตยเริ่มแล้วนะครับผม เริ่มสะกิดพี่แล้วนะครับผม พี่ก็เริ่มตอบรับน้องแล้วตอนนี้นะครับผม พามาเที่ยวนะครับผมริมแม่น้ำมูลนะครับผม แต่ว่าแยกหลักกันอยู่นะครับผมแยกหลักกันอยู่นะครับผม แยกประมาณนี้นะครับผมแยกประมาณนี้นะครับผม เอาเอาใบเตย ใบเตยเป็นไรใบเตยเป็นไรลูก ใบเตยเป็นไรลูก ตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรเนาะคนท้องนี่เนาะ ฮะคนท้องนี่ตื่นเต้นอะไรเนาะ ห่างกันแค่ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่างวงถึงกันนะครับผมงวง มือจับกันได้นะครับผมมือจับกันได้แต่ต้องกันได้นะครับผม โอ้เป็นไรใบเตยเป็นไรโอ้ <laughs> เป็นแป้นแล้วนะครับผมเป็นแป้น หัวอากาศร้อนมาก ก็พาออกมาอยู่นอกบ้านนะครับผม ให้ดูหลักโซ่นะครับผม โซ่ตึงเลยนะครับผม อ่าหลักโซ่นะครับผมผิวไม้แตกเลยนะครับผม <laughs> อ่าผิวไม้แตกเลยนะครับผม โอ้โห ดิ้นดิ้นหนักมากดิ้นหนักมากใบเตยนะครับผม ก็จะจับแยกกันนะครับผม อ่าเริ่มแยกทีละนิดทีละนิดนะครับผม เพราะว่าหนูใบเตยก็ตั้งท้องตั้งครรภ์แล้วนะครับผมตั้งท้องตั้งครรภ์นะครับผม <laughs> เป็นยังไงบ้างใบเตย โอ้ดู <laughs> ดูพี่มาลัยทอง พี่มาลัยทองนิ่งเลยนะครับผม เคาะมือเป็นแป้นเลยนะครับผมเป็นแป้นเลยอยากให้น้องไปหานะครับผม อยากให้น้องไปหาดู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  <laughs> โอ้เล่นดินเล่นดิน เล่นดินเฉยนะครับหนูใบเตยเล่นดินเฉยเลยนะครับผม คุณตาก็เฝ้าอย่างใกล้ชิดนะครับผม กลัวน้องจะถอนต้นไม้นะครับผม <laughs> น้องกลัวน้อง จะถอนต้นไม้ออกมาหากันนะครับผม อ่าช่วงนี้แยกกันก่อนนะครับผมแยกกันก่อนสัก ครึ่งวันนะครับผม อ่าให้ห่างกันสักครึ่งวันนะครับผม เป็นไรลูกใบเตยเป็นไรลูก อืมวันนี้ได้เดินโซ่ยาวนะครับผม อืมหลักยาววันนี้หลักยาวนะครับผมให้เดิน เดินหลักยาวเลยนะครับผม มาลัยทอง เป็นไงลูกมาลัยทอง โอ้ดูดูดูพฤติกรรมนางนะครับผมหนูใบเตย <laughs> หูกลางหางกระดกนะครับผม หูกลางหางกระดกนะครับผม <laughs> คือห่างกันแค่นี้ก็ ก็เสียวนะครับผมน้องๆนะครับผม ห่างกันแค่นี้ก็ก็ร้องนะครับผมร้องลั่นเลยนะครับผมร้องลั่นเลยนะครับผม แค่นี้เองนะครับผมห่างกันแค่นี้เองนะครับผม อ่าก็ร้องลั่นเลยนะครับผมร้องลั่นเลยนะครับผม ความรักของน้องช้างนะครับผมความรักของน้องช้าง ถ้าน้องได้รักรักกันนะครับผมรักกันติดกันก็จะห่างกันลำบากห่างกันยากนะครับผมอันนี้แค่ห่างกันแค่นิดเดียวนะครับผมเนี่ยแค่เอื้อมมือถึงนะครับผมแค่เอื้อมมือถึงก็ร้องนะครับผม ดูต้นไม้จน ถลอกปวกปวกหมดหมดเลยนะครับผมโซ่ถูจนแตกหมดนะครับผมต้นไม้นะครับผม <laughs> อ้าวพี่มาลัยทองเริ่มกินหญ้าแล้วนะครับผมเริ่มกินหญ้าแล้ว แต่คนท้องของเราไม่กินเลย คนท้องของเราเล่นอย่างเดียวเลยนะครับผม เป็นไงใบเตยเป็นไงลูก หาใบเตยเป็นไงคนท้องเป็นไง โอ้โหคนท้องไม่กินเลยเล่นอย่างเดียวเลยคนท้องนะครับผม เล่นอย่างเดียวเลยคนท้องนะครับผม ไม่เหมือนพี่นะครับผมพี่นี่จะกินนะครับผม กินอย่างเดียวเลยพี่ไม่สนใจเลยนะครับผม อ่าเมื่อกี้ก็ร้องตอบรับกันไปมาไปมานะครับผมร้องลั่นเลยนะครับผม โอ้ยมีคนกระชากโซ่ด้วย มีคนกระชากโซ่ด้วยอยากไปหาพี่ยังเลย ดึงซะหน่อยนี่ขาดหรือเปล่า <laughs> ใบเตยดึงไม่ขาดนะครับผมดึงไม่ขาด เอาโยกเฉยเลย เอาโยกซ้ายโยกขวาใบเตยโยกซ้ายโยกขวาเลยเร็ว เอาโยกสวยๆเต้นสวยๆเร็วใบเตยเร็ว มาแล้วโยกสวยๆเร็ว โยกสวยๆหน่อยใบเตยลูก หืม อีหยังพอต้นหยังนี่กินได้บ่นี่ <laughs> ใบเตยว่ากินได้หรือเปล่า <laughs> พี่กินอย่างเดียวเลยใบเตย ฮะดูพี่หน่อยเนี่ยพี่กินอย่างเดียวเลยตัวเองไม่กินเลยนี่ ตัวเองติดเล่นอย่างเดียวเลยใบเตยนี่ ติดเล่นอย่างเดียวเลยนะครับผม อืม ไม่ดูพี่เลยนะครับผมพี่กินอย่างเดียว น้องนี่ติดเล่นนะครับผม โหขึ้นไม้นะครับผมดูดูดู จะโชว์อะไรใบเตยจะโชว์อะไรลูก ขึ้นไม้นะครับผม <laughs> เอาขึ้นไม้แล้วขึ้นไม้แล้วขึ้นไม้แล้วจะเป็นซาทานเหรอใบเตย ใบเตยจะเล่นซาทานเหรอครับผม ขึ้นไม้แล้วนะครับผม ตึงโซ่พอดี ตึงโซ่พอดีน้องเล่นไม่ได้นะครับผมตึงโซ่พอดี ถ้าพ่อควานไม่อยู่นะครับผมพ่อควานเดินออกนี่ร้องลั่นเลยนะครับผม อ่าพ่อควานไม่อยู่นี่ร้องลั่นเลยนะครับผม โอ้โหคันคัน คันนะครับผม คันแล้วจะถูตัวนะครับผมถูตัว คันนะครับผม ถูเข้าไปลูกถูเข้าไป โอ้โหถูหนักมากนะครับผม ถ้าเป็นผิวหนังคนเรานี่ขาดหมดนะครับผม อันนี้หนังช้างหนานะครับผมถูต้นไม้ <laughs> กินกินลูกกิน ต้นไม้ใบหญ้ากินได้หมดเลย ต้นมะขามเทศนะครับผม กินลูกกินใบเตยกินแล้ว เออนั่นกินเลยหอบเลยหอบ หอบเลย <laughs> ใบเตยเห็นรังนกไหมใบเตย มีรังนกด้วยนะครับผมแต่ยังไม่สกัดนะครับผม <laughs> โอ้มีรังนกด้วย ใบเตยเกือบได้กินรังนกแล้วนะครับผม นี่นะครับ <laughs> หนูใบเตยเกือบได้กินรังนกแล้วนะครับผมแต่ยังไม่สกัดนะครับผม <laughs> เอ้า โอ้โหพี่กินอย่างเดียวเลยนะครับผม โอ้พี่กินหญ้าเก่งมากนะครับผม ใบเตยไม่ค่อยกินเลยหนูใบเตย <laughs> โอ้ดู ดู ดูความสนของช้างท้องนะครับผม <laughs> ความสนของหนูใบเตยช้างท้องนะครับผมดูดูดูนาง <laughs> โอ้โหถูใหญ่เลยนะครับผม มาดูพี่มาลัยทองนะครับผมสายกิน สายกินนะครับผม อ่าต้องพี่มาลัยทองเลยนะครับผมสายกิน โอ้โหดู ดูนะครับผมวิธีถอนหญ้าของน้องนะครับผม โอ้โหดูถอนหญ้า หญ้าสั้นๆนะครับผมดู โอ้โหเล็มนะครับผมหญ้าสั้นๆนะครับผมดู ถอนนะครับผม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมพี่มาลัยทอง พี่มาลัยทองตาเล็กๆนะครับผมตาเล็กมาก <laughs> น้องตาเล็กมากนะครับผม ถอนแล้วก็ สะบัดนะครับผมสะบัดดินออกนะครับผม อ่าน้องจะถอน ถอนแล้วก็จะสะบัดดินออกนะครับผมสะบัดดินออก นี่ แล้วก็ยัดเข้าปากเลยนะครับผม สายตรงยัดเข้าปากเลยนะครับผม เคี้ยวนิดเดียวก็กลืนนะครับผม สายตรงยัดเข้าปากอย่างเดียว ส่วนหนูใบเตยนะครับผม โอ้โหผู้สาวขี้ดื้อนะครับผม สาวท้องนะครับผม คนท้องอะไรขี้ดื้อจังเลยนะครับผมสาวท้องขี้ดื้อ ดูไม่กินเลยนะครับผมไม่กิน นะครับผมให้พี่กินอย่างเดียว ตัวเองเล่นนะครับผมตัวเองเล่น แต่พี่นี่โอ้โหกินเก่งมากนะครับผมยอมรับว่ากินเก่ง กินเก่งมากๆเลยนะครับผม ติ้ว เตยเป็นไงลูก เตยเป็นไงลูกดูพี่ไม้ทองเป็นไรเนาะ ฮะฮะเตยเป็นไงลูกเป็นไร เฮ้ยเป็นไรเฮ้ย เป็นไรใบเตยเป็นไรลูก อืม แยกกันนิดเดียวนะครับผม แค่มือเกี่ยวถึงนะครับผม เล่นอย่างเดียวดูนะครับผมความซนของ ของหนูใบเตยนะครับผมความซนของนางนะครับผม <laughs> จะปีนต้นไม้นะครับผมไม้ล้มจะปีนต้นไม้ล้มแล้ว เป็นซาตานแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อควานก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับช่องหนูใบเตยของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ โอ้โห